จะยับอะไรไปเบอร์นั้น สวยมาก ใหญ่ขึ้นเยอะเลยสาวสวย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดลุงเชาวฟาร์มครับ นะตอนนี้ทุกท่านอยู่ที่ ไลฟ์ของเชาวฟาร์มนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับนะชุดเพศเมียบ้านเลือดร้อยครับมี ให้ชมให้ดูกันนะครับนะทุกท่านที่เข้ามาที่ลุงเชาวฟาร์มครับเดี๋ยวตั้มจะพาไปอัปเดตนะครับนะฮะสนใจตัวไหนติดต่อที่ 0915215332 ครับ 0915215332 ครับแล้วก็แน่นอนครับหรือว่าช่องทางแชทใน Facebook ทางนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับ นะฮะตัวแรกครับเบอร์ 77/66 ครับเป็นลูกเจ้าฮาเล่ 358/6 นะครับตัวนี้เป็นวัวไซส์ประมาณ1ขวบนะครับขวบนิดๆนะครับขวบนิดๆนะฮะส่วนชุดไซส์ยานมเดี๋ยวตั้มจะพาไลฟ์ลงมาเรื่อยๆนะฮะพอดีเป็นวัวที่อยู่ในชุดที่ให้ทุกท่านเยี่ยมชมด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ถ้าใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดกระดิ่งในช่องทาง YouTube ให้ตั้มด้วยนะครับโอ้โหสวยงามมากนะฮะ สำหรับ ลูกเจ้าฮาเล่นะครับโบ๊ทแบบนี้นะครับสวัสดีครับคุณณัฐพลครับสวัสดีคุณชานรงค์ครับ สวัสดีในวันตรุษจีนนะครับเฮงๆรวยๆครับสำหรับใครนั่งดูคลิปนี้นะครับนะเฮงๆรวยๆครับยาวมากครับโบ๊ทมากนะฮะแม่นี่เป็นสายเอลโม่นะครับ เป็นสายเอลโม่ ตัวลูก ลูกของ เจ้าฮาเล่ตัวนี้เบอร์77เนี่ยสาวตัวนี้นะโบ๊ทค่อนข้างจะครบเครื่องแล้วก็แถมแบบมีปานแบบสีแดงๆคืออะไรมันข่มค่อนข้างจะเยอะอะเรื่องของ โบ๊ทอนาคตต่อไปก็อาจจะแบบส่งถ่ายรูปไปเป็นเขาเรียกกระต่ายหม้อได้ค่อนข้างสูงหลังแข็งแรงมากยาวมากครับนะฮะขานงขาหน้าดีดีงามเลยนะแล้วก็หนังยังยับอยู่เลยครับนะฮะยับย่นมากๆนะฮะเมื่อกี้เห็น ให้อะไรเห็นเบ้าก้นแล้วนะเบ้าก้นโอ้โหขายมากครับ สวัสดีครับคุณวัง แดดทัวนะฮะสวัสดีครับแดดทาวนะไทยอ่านภาษาไทยไม่แข็งแรงภาษาอังกฤษไม่ได้เลย <laughs> โอ้ดูครับยามเย็นเราฮะ โอ้เต้นบุ้งบึ้งเลยครับนะฮะขวบนิดๆนะครับตัวนี้นะสาวน้อยโอ้โห พ่อคุณเอ้ยทำไมมันจะแหลมขนาดนี้แม่เบอร์77นะครับนะ ใครมาสัปดาห์นี้ก็ได้เยี่ยมชมก็จะได้ไม่เสียค่าน้ำมันนะเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเข้ามากันเยอะครับเข้ามากันเยอะมากๆต้องขอบคุณครับตะโหนกสวยมากครับนะฮะเส้นใต้ท้องเนียนดีจังเลยนะ แล้วก็เป็นวัวที่ ไม่ต้องไปเพิ่มอะไรมากถ้าตัวนี้นะเอาไปใส่นะน้ำเชื้อนะใส่เจนนิ่งสบายๆเลยนะครับมีโบ๊ทแล้วใส่เจนนิ่งตัวนี้ก็โบ๊ทแน่นอนนะแล้วก็แน่นอนครับจะได้เรื่องของสัดส่วนความสูงเข้าไปอีกนะแล้วก็จะได้เรื่องของสภาพของสะโพกที่ผายเข้าไปอีกนะผายเข้าไปอีกตัวนี้โอ้โห ไม่ธรรมดาสวัสดีครับชวนชมนะไปเดี๋ยวไปกันต่อไปฝั่งนู้นกันต่อนี่นั่น ฝั่งต่อฝั่งนู้นเบอร์74ครับฝั่งนู้นเบอร์74ฝั่งนู้นเป็นลูกของ เฮดออกฟอร์ดนะครับเฮดออกฟอร์ดสวัสดีครับคุณวันชัยสวัสดียามเย็นสวัสดีวันตรุษจีนเฮงๆรวยๆครับสำหรับใครเข้ามาชมไลฟ์นี้นะครับเฮงๆรวยๆกัน <coughs> ครับนะ พอดีมีมือเดียวแล้วก็ โซ่มันต้องใช้ตัวกรอนโซ่นะแบบนี้จบสุดนี่จบสุด จบสุด แบบนี้จบสุดก็ จริงๆมันเปิดมันสวิงได้ทั้งฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับเนี่ยมันสวิงได้สองทางเลย นั่นแน่นั่นแน่ใจเย็นๆ สาวน้อยใจเย็นๆเนี่ยครับแล้วก็ ม้วนมาพันได้สบายเลย นี่ม้วนมาพันแบบนี้เลย นี่แต่ถ้าก้อนก็ใส่รูไว้อย่างนี้นะครับใส่รูแบบนี้ต้องปิดก่อนเดี๋ยวสาวๆเขาจะมาปาร์ตี้กันตอนคืนกันซะ นี่ อ่ะใส่ล็อกนี้แล้วกันแล้วก็พันเข้าไปอย่างนี้นี่ครับนี่ อย่างนี้เลยอยู่กึกนะครับอย่างนี้อยู่กึกเลยอ่ะมาดูก่อนตัวนี้เบอร์74ครับเป็น ลูกเฮดออกฟอร์ด604นะฮะ ค่อนข้างจะสูงนะครับเป็นสไตล์สูงสูงนะฮะสไตล์สูงสูง ตัวนี้นะเป็นวัวที่ เขาเรียกอะไรเป็นวัวแดงที่ต้องใช้คำว่าเพิ่มสัดส่วนเรื่องของความหนานะครับเป็นวัวหลังแข็งอยู่แล้วนะครับเป็นวัวโบ๊ททั้งตัวเลยหัวนมสวยมากนะครับหัวนมสวยมากทั้งสี่หัวเลยสวัสดีครับคุณไพรัตน์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณสมศักดิ์ครับวันนี้วันตรุษจีนเฮงๆรวยๆกันครับเฮงๆรวยๆครับนะฮะทุกท่านที่ชมไลฟ์นี้นะฮะเฮงๆรวยๆกันไปเลยครับนะฮะแล้วก็แน่นอนครับ สิ่งที่สำคัญมากๆของ Het Oxford นะครับเป็นวัวที่สีค่อนข้างจะใกล้เคียงกับพ่อเขานะครับแข้งขากระดูกพ่อเขาจัดมาให้อย่างเต็ม นะฮะแต่ให้อย่างเต็มนี่ค่ะต้องยอมรับก่อนนะว่าตั้มใส่กับแม่แดงมากๆแล้วนะเพราะตั้มรู้ว่า Het Oxford มันมีจุดบอดคือตรงไหนนะครับตั้มใส่แม่แดงแล้วแล้วตั้มก็ใส่แม่ลึกแล้วนะครับสิ่งที่ออกมาถามว่าดีกว่าตัวอื่นที่เป็น Het Oxford ไหมต้องว่าดีนะดีขึ้นมากเพราะว่ามันวัวไซส์ประมาณขวบนิดๆนะครับนะฮะขวบนิดๆสวัสดีครับคุณอิ่มคนเลี้ยงวัวสุดหล่อมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับคุณณัฐยาครับปีหน้าจะเข้าไปเอาพ่อพันธุ์แดงอีกด้วยโอ้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับคุณณัฐยาครับขอบคุณมากๆนะฮะเบอร์74ตัวเนี้ยนะครับ breed ไม่ยากนะครับ breed ไม่ยากตัวเนี้ยถ้าตั้มใส่เพิ่มนะตั้มใส่น้ำเชื้อเจ้าดวงดาว3437เพิ่มความหนาเข้าไปอย่างเดียวพอจบเลยแล้วก็คุมโทนเรื่องของเม็ดสีให้เข้มขึ้นด้วยนะครับพอ Het Oxford ตัวนี้ขึ้นโครงเรื่องของ size profile ค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะครับดีอยู่แล้วแต่ตั้มอยากเพิ่มของความลึกจากแนวสันหลังลงมาจนถึงใต้ท้องเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนิดนึงนะฮะเนี่ยยืนแบบ ความ balance size profile สวยมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็แน่นอนพยายามที่จะทำคุมเรื่องของเม็ดสีให้ดีขึ้นวัวไซส์ขวบหนึ่งประมาณนี้เหลี่ยมตัวแบบนี้ถือว่าจัดจ้านพอสมควรนะครับแล้วก็แน่นอนเรื่องของมวลกระดูกกับแนวสันหลังแข็งแรงมากแข็งมากตัวนี้นะครับสำหรับเบอร์74สวัสดีครับคุณบอยงับครับนะฮะก็ถ้าใครมาเลือกแล้วก็จับไปก็น้ำเชื้อที่ตั้มแจ้งเนี่ยตั้มแถมไปด้วยกันเลยนะเพราะอยากให้ breed เป็นแนวนี้ไปเพราะว่ามันเป็นแนวที่ตั้มอ่านทางของพ่อวัวแล้วก็แม่วัวค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรอะใกล้เคียงกับสิ่งที่อยากจะได้นะครับสิ่งที่อยากจะได้อยากจะ breed พอดี breed ไปพร้อมๆกันแต่ตั้มมีน้ำเชื้อตั้มก็จะแจ้งว่าควรจะ breed อะไรใส่เข้าไปนะครับแต่ว่าถ้าไม่จะเอาแบ่งไปแล้วจะไม่ใช้น้ำเชื้ออื่นก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ก็จะติดไปให้นะครับติดไปให้เป็นตัวเลือกนะนี้เบอร์74นะครับสนใจก็ติดต่อที่ 0915215332 นะครับ ไปกันต่อฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นต่อ นี่ฝั่งนี้สาวสวยสวยที่สุดเลยสวยที่สุดในรุ่นนี้สวัสดีครับพ่อเจมส์ครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆกันนะครับนะฮะวันตรุษจีนครับ ไปต่อ นี่ ไปชมกันไปชมกัน อันเน่จะมาเที่ยวหาเพื่อนอีกแล้วสิ ดึกดื่นอย่ามาปาร์ตี้แถวนี้นะจ๊ะใจเย็นๆนะจ๊ะ ไป เดี๋ยวตั้มพาดูวัวไซส์ขวบก่อนนะครับนะฮะไซส์ขวบก่อน เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูชมชุดหย่านมนะครับ พามาชมชุดขวบกันก่อนนะ นี่ครับตัวนี้เบอร์80ครับเป็นลูกเจ้าดวงดาว3437ทั้งหนาทั้งสีเข้มเมื่อกี้ตั้มเพิ่งพูดอยู่ว่าตัวเจ้าเบอร์74ให้ใส่พ่อตัวนี้เนี่ยครับพ่อตัวเดียวพ่อตัวที่ตั้มบอกเนี่ยฮะเดี๋ยวตั้มพาออกแดดนิดนึงนะเพราะว่าจะได้เห็นเม็ดสีหนามากครับนะฮะหนามากนี่เบอร์80นะครับเบอร์80ตัวนี้ทั้งหนากระดูกใหญ่นะครับไปดูแนวหลังนี่ เลย นะฮะนี่คือความเป็นจริงของลูกเจ้า ดวงดาว3437มันต้องทรงนี้เท่านั้นครับนะฮะสวัสดีครับพี่วุฒิสุดหล่อนะฮะเฮงๆรวยๆครับพี่วันตรุษจีนครับนี่ฮะนะครับโหเขาลมอีกแล้วนะครับเป็นวัวที่คุมสีดีมากนะครับแล้วก็เป็นวัวที่หนาเป็นวัวทันสมัยมาก เป็นวัวมันทันสมัยมากในทรงแบบนี้นะสังเกตในต่างประเทศเนี่ยก็จะเห็นเลยครับทั้งความลึกความหนามันคือ pattern ของชาวฟาร์มเลยแบบนี้นะครับยาวๆลึกๆนะฮะเป็นวัวหนึ่งเลยที่ อยากจะได้ทรงแบบนี้เข้ามากับเราอ่ะยิ้มกลับบ้านยิ้มเข้าบ้านลูกยิ้มเข้าบ้านลูกจะมีตัวป่วนครับจะมีตัวป่วนนี่ฮะ ยิ้มเข้าบ้านยิ้มกลับบ้านเลยไปเลยเข้าบ้านเลย แม่จะมาช่วยไลฟ์ซะงั้นเนี่ยฮะนี่คือสิ่งที่ต้องบอกว่าดวงดาวมันได้อะไรเห็นไหมครับแนวสวยไหมสวยมากยาวไหมนะครับแล้วก็ body ข้างบนดีมากครับนะฮะสวัสดีครับคุณอุชอัมครับรอยต่อระหว่างก้นกบนะครับนะฮะจนถึงด้านบนตรงโคนหางนะเนี่ยครับลงมาต่อยอดได้เป็นอย่างดีเขาเรียกอะไร smooth มากนะฮะ smooth มากตัวนี้แน่นอนครับเดี๋ยวไปเจอกับน้ำเชื้อเจ้าไลแมน Q18 ครับเพิ่มความสูงเข้าไปอย่างเดียวส่วนอื่นไม่ต้องทอนนะขอเพิ่มความสูงและแน่นอนลูกเจ้าไลแมนสีเข้มมากเข้มปัดเลยแหละนะเข้มปัดแล้วก็มีความสูงอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับนี่คือเบอร์ 80/66 นะครับนะฮะสาวสวยอีกหนึ่งตัวที่ตั้มโหภูมิใจมากนะฮะสำหรับเจ้าเบอร์ 80 ตัวนี้นะครับเนี่ยยาวมากและหนามากเดี๋ยวตั้มพาดูบั้นท้าย ใครเข้ามาดูรายนี้บอกให้เลยว่าสดชื่นแน่นะครับเต็มอิ่ม เต็มอิ่มไปเลยเดี๋ยวตั้มพาดูนี่เป็นไงบั้นท้ายโมโหลานไหม เนี่ยเบอร์ 80 เป็นอายุน้อยมากกว่าเบอร์ 77 แล้วก็ 74 ตัวนี้เบอร์ 80 นะครับนะฮะวัวไซส์อายุประมาณ 1 ขวบครับ เนี่ยสะโพกสวยมากครับนี่ฮะเนี่ยดวงดาว นะครับทำไมต้องชอบใส่ดวงดาวเหตุผลนี้เลย มันเป็นวัวที่ปรับเรื่องความหนาแล้วความลึกได้เป็นอย่างดีมากๆนะเดี๋ยวมาผมต่อนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นี่เมื่อกี้พูดถึงไลแมนไปแล้วมาเจอลูกไลแมนกันหน่อยนี่ครับวัวรุ่นหย่านมล่าสุดเลยตัวนี้เบอร์ 17 นี่ เดี๋ยวพาไปชมกัน ตัวนี้กำลังโดนฝึกนะครับฝึกสมาธิกันอยู่ นะฮะ อาจจะเข้ามาใกล้กันนิดนึงนะครับแล้วก็มาเล่นกันหน่อยนะครับเพราะเป็นชุดไฟลูกถอยเร็วลูกถอยเร็วถอยเร็วเนี่ยครับดูลูกไลแมนเป็นไงฮะเบอร์ 17 สวัสดีครับคุณอาคมหลังแข็งมาก เป็นวัวที่โห มันนึกอะไรไม่ออกต้องใส่ไลแมนอย่างเดียวเลย นะครับสวัสดีครับคุณเบส FC จากลำปางสวัสดีครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับนะฮะเป็นกำลังใจให้กับคนเลี้ยงวัวอีกฟาร์มครับนะไป ไปชมกันไปชมกันอ่ะกบ ไปนี่ตัวนี้เบอร์17ลูกเจ้าไลแมน Q18 ครับนะฮะชุดยานมใหม่มาล่าสุดเลยนะครับชุดนี้นะฮะเนี่ยครับสูงมากครับสูงมากถือว่าเป็นวัวที่ปรับขึ้นมาเป็น gen ใหม่นะฮะเป็นวัวที่ปรับ gen ขึ้นมาใหม่สวัสดีครับน้องเมย์เอครับนะฮะน้องอีกหนึ่งคนครับที่ดูแลประกันภัยประกันชีวิตให้กับลุงเชาวฟาร์มนะครับน้องเมย์นี่เองฮะนะดูแลอย่างดีมิกนึกอะไรไม่ออกเกี่ยวเข้าโรงพยาบาลบอกน้องเมย์คนเดียวจบไปเลยนี่คือเบอร์17ครับลูกเจ้าไลแมนชุดยานมล่าสุดของเชาวฟาร์มนี่ครับสูงไหม หนาไหม ลึกมากเลยนะแล้วดูเป็นวัวแบบเขาเรียกอะไรอะ สง่าออกแนวแบบนางแบบมากๆนะครับแนวหลังเมื่อกี้ที่ตั้มไม่เห็นแล้วว่ามันเหมือนแบบอนาคตนอนได้แน่ๆและดูตั้มอยากให้ดูเรื่องของหนังเนี่ย ยับแบบโอ้โหไม่รู้ว่า เตารีดหรือว่าไอ้ที่ฉีดเตารีดไม่ดีก็ไม่รู้เนี่ยยับเยินเหลือเกินนะครับและยืนสง่ามากนะครับยืนสง่ามากตั้มให้ยืนแบบตรงๆเลยนี่ถ่ายตรงๆนี้ เป็นไงครับ แต่งรูปก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นไลฟ์สดนะ มันเป็นไลฟ์สดเพราะฉะนั้นได้ดูกันดิบๆไปพร้อมๆกันเลยนะครับเนี่ยดูตำแหน่งโคนหางนะครับนะฮะตำแหน่งตรงส่วนสะโพกห่างกันแต่ยกมากนะครับเป็นสไตล์เท็กซัสเลยนะฮะเป็นสไตล์เท็กซัสเลยทรงนี้ วงคอที่ใครแบบได้ยาวๆอยู่ในตัวมันหมดเลยเพราะนั้นแน่นอน ตอนนี้ตั้มคิดอะไรไม่ออกตั้มใช้เจ้าไลแมนตั้มจัดหนักเลยเพราะว่ามันคุมอยู่คุมโทนนะฮะแล้วก็มาด้วยเรื่องของ body ของพื้นฐานดีมากครับการที่จะไปต่อยอดกับตัวเจ้าไลแมนเนี่ยนะครับสำหรับวัวบราห์มันแดงเนี่ยตั้มถือว่าตอนนี้มันเป็นวัวที่ค่อนข้างจะทรงอิทธิพลสำหรับลุงเชาวฟาร์มมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ถ้าเอาไปใส่เพิ่มแน่นอนครับตั้มก็ใส่ดวงดาวครับนะฮะปรับให้มันลึกลงเอาหลังนี่ให้มันปังกว่านี้อีกปังเข้ามานี้อีกนะครับตะโหนกสวยนะครับแล้วก็ส่วนของขา pattern ขา สปริงดีแน่นอนนะครับอันนี้พอดียืนถักถากหน่อยก็ได้ยืนถักถากไปนิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาตอนเดินตอน ยืนแคทวอล์กบนแคทวอล์กเดินสวยมากเดี๋ยวต้องพาเดิน ไปลูกไป พอแล้วลูกแหมนี่ก็งาม งามโดนฝึกมาแบบนี้ครับนะฮะให้ยืนจรดแบบนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้ไปเดินสนามได้สบายๆเลยแม่เป็นแม่นอกนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ สำหรับน้องเบอร์17/67ครับตัวนี้นะฮะน้องใหม่เนี่ยดูแล้วล่ะ เห็นไหมครับ นะ body ดีสีแจ่มโบ๊ทนะครับโบ๊ทอีกเช่นเคยมาว่าแล้วก็ไปกันต่อเลยสำหรับชุดหย่านมชุดล่าสุดของสปาใหม่ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับนะฮะที่เป็นน้องใหม่ออกมาลูกเจ้าไลแมน Q18 แป๊บนึงนะ พอดี โโซ่มันค่อนข้างจะ ต้องมีเทคนิคนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวคุณนายทั้งหลายเขาเอาลิ้นมาดึงออกได้นะครับก็จะต้องพันเข้าไปในกรนิดนึง แต่บอกให้เลยว่าดีดีที่สุดแล้ว ดีมากนะครับดีมากๆแต่จริงๆมันมีอันนึงนะดีนะแต่ว่าต้องเป็นสปริงที่ต้องซื้อจากต่างประเทศเป็นกรเข้ามานะครับซื้อเป็นกรเข้ามาอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะแต่ว่าในไทยยังไม่มีตัวสปริงกรแบบนั้นนะครับต้องซื้อเข้ามาจากต่างประเทศนะฮะอ่ะมาดูกันต่อตัวนี้เบอร์22ครับนี่ตัวนี้ก็เป็นแม่นอกนะเดี๋ยวตั้มพาวนถ่ายฝั่งนี้ยังสมาธิยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าน้องเพิ่งออกมานะครับเบอร์22นะฮะเป็นวัวสูงนะครับเป็นวัวสูงเป็นวัวหน้าตามีความเป็นเพศเมียสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าตาแบบนี้ให้ดูไว้เลยนะหน้าตาเพศเมียอย่างเงี้ยนะครับนะฮะโอกาสที่ทุกท่านจะได้ลูกถี่อันนี้ดีแน่อันนี้ดีแน่สำหรับเจ้าเบอร์22ตัวนี้นะครับ เป็นวัวที่ แน่นอนไม่ยากเลยเอาไปบีดใส่ดวงดาวเหมือนกัน นะครับเอาบีดใส่ดวงดาวคือไปขยายเพิ่มเติมอ่ะนะครับจากของดีอยู่แล้วสีนะครับเบอร์22ตัวนี้เป็นวัวที่สีดีที่สุดทั้ง5ตัวรวมตัวเขาด้วยนะครับเป็นวัวสีดีที่สุดตะโหนกอยู่หน้าเดียวกันเนี่ยครับขาที่ตั้มบอกว่าไลแมนขามันดีมากๆก็เหตุผลเนี่ยครับมันลงมาแล้วขย่อนนิดนึงนะครับนะฮะแล้วก็เกือบจะตรงด้านล่างนะครับเป็นองศาขาที่สวยมากๆนะฮะแล้วก็แน่นอนมันเป็นวัวยาวๆนะครับนะฮะด้วยวัวที่เพิ่งออกมาก็ต้องรอดูเรื่องของความเต็มร่างแบบเจ้าเบอร์80เมื่อกี้คือเป็นวัวแบบร่างแบบออกมาปักละนะครับเพราะว่าตอนนั้นเป็นลูกเจ้า ดวงดาวนะฮะเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะเต็มวัย แต่วัวเจ้า22เนี่ยมันวัวโครงสร้างเพราะฉะนั้นมันจะสูงสูงนะครับแล้วก็ยืนบน pattern ของ เม็ดสีที่แจ่มๆนะครับที่ตั้มบอกว่าเห็นไหมความเป็นเพศเมียสูงตั้มเห็นเลยหัวนมเนี่ยสามารถขยับออกมาให้เป็นสี่หัวสวยๆแบบนี้ได้เลยนี่ครับนี่ฮะตั้มจะให้ดูซูมให้ดูหัวนมถ้าใครเห็นหัวนมข้างในเห็นไหมอันนี้ด้านนอกนะดูด้านในนะครับแล้วก็เห็นหัวนมที่3ด้านในนู่นอีกนะ เนี่ยขยับห่างอยู่ไกลๆนะครับเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นหัวนมแบบไหนเดี๋ยวตั้มให้ดูนี่ลักษณะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เนี่ย เป็นแบบนี้พอดีเลยแล้วก็ยวงห่างแบบนี้เวลาลูกจับกินสวยมากมันจะไม่ได้ขยุบแบบนี้นะเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยหัวนมสวยมากตัวนี้ อย่างที่ตั้มบอกว่ามีใบหน้าความเป็นเพศเมียค่อนข้างจะสูงมากเพราะฉะนั้น การตอบสนองนะครับกับการเป็นคุณแม่ในอนาคตไม่ธรรมดาเลยสำหรับเจ้าเบอร์22ตัวนี้นะครับนะบ้ายังไม่หมดนะยังไม่หมดยังไม่หมดนี้เรายังมีข้างล่างให้ชมอีกในนานๆจะพามาชมทีแล้วก็พาแบบ มาชมแบบ สุใจหน่อยมาสุใจหน่อยไป นี่มีด้านล่างอีกนะครับ เช่นเคยครับรอกันนิดนึงนะครับนะฮะเนื่องจากว่าประตูกลไกเราค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับนะฮะซับซ้อนมากมาย อ่ะไป นี่ไปฝั่งนี้กันต่อครับยังมีโบ๊ทกับสีเทาให้ชมกันอีกครับฝั่งนี้เลยนี่ ถามกันมาเยอะเหลือเกินเพศเมียเลือดร้อยไม่ไลฟ์บ้างเหรออ้าวจัดไป พอดี เราต้องพาไปคือ ในแต่ละวันในแต่ละไลฟ์อ่ะคือมันไม่ซ้ำไงมันไม่ไปคอกเดิมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องให้เขาเรียกถึงคิว คอกนั้นคอกนี้บ้างเพราะว่าแต่ละคอก ตั้มไลฟ์เนี่ยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะมันก็ถือว่านานนะเพราะฉะนั้นก็เคยจะรู้สึกว่าจะตัด เป็นคอกๆไปแล้วกันนะฮะแต่ทุกท่านจะไม่น่าเบื่อไม่จำเจแน่นอนนะครับสำหรับการไลฟ์ของลุงเชาวฟาร์ม นะอ่ะ ตัวนี้เบอร์83นี่ครับออกมาใหม่ นะครับออกมาใหม่ๆเลยตัวนี้เป็นลูกบาร์แคชนะฮะเป็นลูกบาร์แคช33336นะครับใครที่ชอบบาร์แคชนะที่สนามประกวดที่ไปใส่กับวัวแดงเยอะๆนะแต่ตอนนี้มาในสภาพของวัวเทานะครับนะฮะตัวนี้เป็นวัวตัวหนึ่งที่หลังยาวกระดูกใหญ่ นะครับหลังยาวกระดูกใหญ่นะฮะแล้วก็แน่นอนครับ ตรงส่วนของแนวเขาเรียกอะไรอะแนวก้นกบนะฮะเชื่อมต่อกันดีมากนี่ครับเนี่ยเดินใกล้ๆแล้วแม่เป็นแม่นอกนำเข้าจากต่างประเทศนะครับเป็นแม่นอกนำเข้าจากต่างประเทศนี่จะให้ดูนี่ เป็นไงครับ สวยมากเนี่ย จับเล่นได้นะครับจับเล่นได้แต่น่าจะยังแบบว่าเขาเรียกยังไม่ถึงขนาดแบบว่านิ่งมากนะครับยังนิ่งมากนะเพราะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ใครอยากได้พ่อนอกแม่นอกตัวนี้เลย นะครับสำหรับเบอร์83แนวเส้นใต้ท้องสวยนะ สวยเลยนะครับเบอร์83สนใจก็ติดต่อที่ 0915215332 นะครับนี่ฮะ นี่พาเดินดูเลย เบอร์83นั่นแน่เดินตามอีก สนใจออกกล้องแล้วตัวหลังครับนะฮะเป็นเบอร์6ครับนะฮะเบอร์6ตัวนี้เป็นลูกเจ้ามิลเลียนเป็นไง เห็นไหมแตกต่างกันไหมมิลเลียนนี่เป็นหลานฮาเล่นะครับตัวนี้นะเบอร์6นะ มิลเลียนเป็นหลานฮาเล่ซึ่งมันเป็นวัวที่ตั้มทำประกวดนะครับเอาจับมาเป็นพ่อเนี่ยครับเป็นวัวอวบๆสไตล์แบบเต็มวัยๆเนี่ยครับ เบอร์6นี่เป็นน้องเบอร์83นะเป็นน้องนะครับแต่ด้วยความอวบที่ตั้มบอกแล้วว่าถ้าใช้น้ำเชื้ออยากได้แนวอวบๆนะครับแนะนำลูกเจ้ามิลเลียนเลยเบอร์52โทษทีเบอร์58/62นะครับเป็นวัวสไตล์โบ๊ทนะอันนี้แม่สีขาวลูกออกมามีเส้นขีด สีดำด้วยนะจ๊ะไม่ธรรมดานี่ตัวนี้นี่นะครับแน่นอนครับมีใบหน้าความเป็นเพศเมียสูงมาก นะครับมีใบหน้าความเป็นเพศเมียสูงมากเพราะนั้นได้ทั้งความอวบแล้วก็ได้อนาคตที่คุณจะไปได้ลูกโบ๊ทโบ๊ทต่อจากเขานี่ค่อนข้างจะสบายเลยนะครับสำหรับเบอร์6ตัวนี้นะ นี่ สวยเมื่อกี้ยืนโห side profile สวยมากไปกันต่อฝั่งนู่น ฝั่งนี้ไม่ต้องเป็นกอแล้วนะเพราะว่านี่ ตั้มมีช่องโดเรมอนเป็นไงช่องเล็กนิดเดียวตัวตั้มผ่านได้นะไม่น่าเชื่อเลยโอ้โห เนี่ยไม่อยากจะโม้เลยว่าเดี๋ยวนี้น้ำหนักแบบโอ้โหผ่านได้ <laughs> อ่ะมาดูกันต่อตัวนี้เป็นลูกของ เจ้ามิลเลียนเหมือนกันแต่เป็นออกโบ๊ทนะครับตัวนี้เบอร์13เป็นลูกเจ้ามิลเลียนเหมือนกันแต่ออกโบ๊ทนะฮะเป็นลูกเจ้ามิลเลียนเหมือนกันแต่ออกโบ๊ท เป็นวัวที่ แน่นอน อวบใช้คำคำเดียวเลยภาษาไทย อวบอวบนะครับอวบมากนะฮะแล้วโบ๊ทแบบว่าสนั่นเลย ยิ่งโตไปไม่รู้ว่าจะเขาเรียกอะไรจะ เป็นกระต่ายหม้อหรือเปล่าตั้มไม่รู้นะเพราะว่าแผงเผิง คอเริ่มออกมาแล้วแต่ใบหูเนี่ยโบ๊ทอมในมาเลยนะครับตัวนี้เบอร์13นะฮะ แม่เนี่ยเป็นสาย เอลโมเหมือนกันแต่เป็นเอลโมทางด้านลูกของเดวิดด้านบนนะครับถ้าใครดูในสายลุงชาวฟาร์มก็จะรู้ว่าเป็นวัวประกวดเช่นเดียวกันนะฮะตะนงตะโหนกเห็นไหม เป๊ะแนวหลังแข็งแรงมากตรงๆเลยนะครับและอย่างหนาเลยเห็นไหมดูเห็นก้นเชิงกรานเมื่อกี้ตรงส่วนด้านล่างไหมนะครับเดินออกมาแบบเบียดอ่ะเขาเรียกเบียดกันเลยเบียดหน้าแข้งกันเลยอ่ะนะครับแล้วดูยืน งามไหมกับวัวหย่านมชุดใหม่ของชาวฟาร์มชุดนี้นะครับนะฮะ นะแน่นอนครับไปก็มีโอกาสไปเดินสนามได้สบายๆอีกนะครับ หนึ่งสาวสวยนะครับสำหรับเบอร์13ตัวนี้ อ้าวแล้วนอนทำอะไรลูกตัวนี้เบอร์18ครับ มาประชันกัน เมื่อกี้ฝั่งเมื่อกี้มีแคสใช่ไหมแคส336เป็นสีเทากับเจ้าตัวนั้นนะฮะเบอร์83เป็นแคส336ตัวนี้เป็น ลูกของเจ้ามิลเลียนใช่ไหมครับนะฮะนี่เบอร์เมื่อกี้เบอร์6ใช่ไหมกับเบอร์83ตอนนี้มาชมกันมากตัวนี้เป็นลูกเจ้ามิลเลียนเบอร์13นะครับลูกเจ้ามิลเลียนนะฮะเบอร์13เป็นโบ๊ทมาเจอกับลูกแคชนะฮะตัวนี้เบอร์18นะครับเป็นโบ๊ทเช่นเดียวกันเอาสิอ่ะ นี่เป็นไง เพราะฉะนั้น ทั้งสองส่วนนะครับสูสีนะฮะพ่อเราเดียวกันแต่ว่าข้อหนึ่งติดโบ๊ทข้อหนึ่งไม่ติดโบ๊ทเป็นไง งามไหมนะครับแล้วก็เหมือนกันเลยเป๊ะเลยนะครับเป๊ะเลย สวัสดีครับนะฮะจากเวียดนามเลยเฮ้ยเลยเฮ้ยนะฮะสวัสดีครับเนี่ยครับลูกบัคแค่หนึ่งตัวนะที่บอกแล้วว่าเหมือนกันมากมันเป็นวัวออกแนวบอกว่า จะออกเป็นแบบต้องใช้คำว่าเป็นเพศผู้เลยก็ได้นะ เนี่ยตัดส่วนหลังเนี่ยตั้มรู้สึกออกเป็นเพศผู้ได้เลยนะสำหรับลูกแคชนะเนี่ยถ้าเป็นเพศเมียอย่างที่ตั้มบอกเนี่ยนี่คือลูกมิลเลียนเนี่ยครับหนาลึกนะครับหนาลึกดูว่ามันดูเป็นวัวแบบทันสมัยแต่ตัวนี้ก็จะออกเป็นแนวบอกว่าเขาเรียกอะไรนางงาม อันนี้จะเป็นเรียกบียอนเซ่สาวอวบๆนะเรานึกภาพตามนะครับไอ้เจ้าเบอร์13จะแบบอวบๆนะครับนะฮะแต่เบอร์18ตัวนี้จะเป็นแนวแบบว่านางแบบ เป็นเคนเชียนที่แบบว่าเดินแบบที่เขาเรียกอะไรอ่ะมีก้นบะๆนะครับแบบนั้นเลยแต่บียอนเซ่ก็จะแบบว่าเต้นแล้วแบบกระเพื่อมกระเพื่อมกระเพื่อมนะฮะเนี่ยเนื้อตัวจะกระเพื่อมกระเพื่อมเนี่ยไม่รู้จะอธิบายอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเห็นกันแบบตัวเป็นๆเลยนี่ดูเขาประชันกันนี่นี่มุมนี้เห็นแล้วชัดมากครับชัดมากๆนะฮะสำหรับเบอร์18กับเบอร์13นี่เบอร์13เบอร์18ลูกเจ้าบาแคท336กับลูกเจ้า มิลเลียนนะฮะที่ตั้มบีดออกมาเองดู อายุเท่ากันครับอายุเท่ากันแต่ความสูงไม่เท่ากันแต่เนื้อตัวก็แตกต่างกันนะครับเนื้อตัวแตกต่างกันแต่อย่างที่บอกครับวัวมันอายุน้อยๆฮะนะครับเป็นชุดหย่านมชุดล่าสุดที่ออกมาให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วทีนี้ก็ได้ชมเช่นเดียวกันนะครับเนาะฝั่งนู้น เทาฝั่งนู้นสีเทาฝั่งนี้สีเทาโบ๊ทนะครับสัปดาห์นี้มาเต็มอิ่มแน่นอนนะฮะแล้วก็น้องๆนะครับไม่ได้อยู่ในมุ้งนะฮะอยู่แบบ ในคอกโล่งๆแบบนี้นะครับตั้มใช้ตัวรัดหลังครับนะฮะช่วยกันยุงแล้วก็แมลงดูดเลือดนะทำให้ประสิทธิภาพที่น้องๆกินฟางนะครับกินแร่ธาตุเข้าไปเนี่ยนะครับได้เต็มที่ไม่มีอะไรมาทอนเขาออกได้เลยนะฮะก็ สัปดาห์นี้ใครสนใจเข้ามาเยี่ยมชมก็ติดต่อ15332นะครับ0915215332หรือทักแชทก็ได้นะครับเช่นเดียวกันนะฮะวันนี้ขอบคุณมากครับนะที่ทุกท่านที่ ติดตามชมแล้วก็อย่าลืมนะครับนะฮะทุกท่านไม่ได้แบ่งไปในราคาแค่หลักหมื่นหรือหลักแสนนะครับทุกท่านได้พันธุกรรมไปราคาหลักร้อยล้านเพราะเราเลี้ยงวัวมา50กว่าปีครับสำหรับลุงเชาวฟาร์มนะแล้วก็โอกาสหน้าเจอกันกับไลฟ์ ตั้มพาไปเที่ยวไปชมดูของสวยงามๆที่ไหนอีกฝากติดตามด้วยแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทาง YouTube แล้วกดกระดิ่งให้ตั้มด้วยนะครับลาก่อนนี่เดี๋ยวเจอกันสวัสดีมากแล้วก็ใครชมไลฟ์นี่อย่าลืมนะเอาไปด้วยเลยความเฮงเฮงเฮงแล้วก็รวยรวยสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับสำหรับวันตรุษจีนสวัสดีครับ